ทุกคนวันนี้เกมอยู่กันที่สต็อกรถที่เดิมนะครับ แต่วันนี้พิเศษมากเพราะว่าเป็น Honda Civic RS ตัวท็อปสุดใส่ชุดแต่งโมดูโลรอบคันนะครับ ดูสภาพวันนี้เกมอาจจะโทรมๆนิดนึงเพราะว่าทำงานหนักมากทุกคน แต่ว่าเดี๋ยวต้องพาไปดูรถคันนี้ครับ เพราะว่าหล่อมากเลยเป็นรุ่น RS แล้วก็ติดตั้งสเกิร์ตโมดูโลแท้รอบคันด้วยนะครับ เป็น RS Hybrid นะ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับผมหล่อมาก นี่เลยคันนี้เลยนะครับ เป็นของพี่เจี๊ยบนะ ติดตั้งสเกิร์ตโมดูโลแท้รอบคันเลยนะครับผมนี่ของแท้ก็จะเป็น เขาเรียกว่าเป็น เข้ารูปแบบนี้เลยนะ ขอบมันก็จะประมาณนี้นะฮะ นี่ล้อแม็กนะครับผม คันนี้บอกเลยว่าพี่เจี๊ยบเคลือบเป็นเคลือบเซรามิกด้วยนะ แบบความเงาของสีรถดู หล่อมากนะครับทุกคน เคลือบเซรามิก 9H ไปเลย ตัวนี้เคลือบเซรามิกไป 26,000 บาท แต่ว่ารถเงาเนี่ยรับประกัน 7 ปีเลยตัวนี้นะ กลับด้านข้างก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ทุกคน คือแบบหล่อเหลามากนะฮะ นี่ สปอยเลอร์ก็เป็นสปอยเลอร์ RS นะครับผมมาของแท้มาเลยนะ คือซุ้ม ล้อก็เต็มซุ้มล้อนะครับผมแต่ว่าสเกิร์ตเนี่ยคือเข้ารูปมากนะครับ เป็นสเกิร์ตสีดำนะฮะ ตัดกับสีตัวรถนะครับ ที่เป็น สีขาวนะ หล่อเหลามากนะครับ คันนี้บอกเลยว่าพี่เจี๊ยบเพิ่มเป็น ฟิล์ม crystalline ด้วยนะฮะเป็นฟิล์มที่แบบเย็นฉ่ำแน่นอน ไม่ต้องห่วงจอดรถแค่ไหนก็เย็นแน่นอนนะครับ อ่ะหล่อมาก ให้ดูด้านข้างอีกทีหนึ่งนะ นี่ฟิล์ม crystalline ก็จะ ขนาด 20C นะ C 20 C 20ข้างในอาจจะดูแบบข้างนอกอาจจะดูมืดมากแต่ข้างในนี่คือสว่างไสว ดูดิข้างในสว่างมากนะ crystalline ตัวนี้ประมาณ 20,000 กว่าบาทเหมือนกันนะลูกค้าติดตั้งเพิ่มหมดเลยสุดยอดมาก อันนี้เกมเพิ่มไฟสองเท้า LED ไปให้อีกนะครับ แต่ว่าไฟหรี่ที่เป็นสีแดงก็ยังอยู่นะ ประมาณนี้เลย นะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันให้ชมคร่าวๆแบบว่าคือมันหล่อจริงไงก็เลยต้องเอาแอบมาถ่ายก่อนนะครับ นี่ไฟท้ายนี่คือแบบเป็น LED คือหล่อมากทุกคน โอเค ประมาณนี้ถ้าใครสนใจแบบนี้ก็สามารถทักมาสอบถามรายละเอียดได้เลยนะเกมขออนุญาตลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ